สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาทำ ลาบเนื้อนะคะ แต่ลาบสุกนะคะ อันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้นะคะ จะมีติดมันด้วยนะคะ ติดมันด้วยแล้วเราก็เอาไปรวนให้สุกนะคะ ไปรวนให้สุก เราไปรวนสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ เตรียมเครื่องปรุงของเรา เครื่องปรุงของเราก็จะมี นี่นะคะ ส่วนเครื่องปรุงของเรา ที่เราปรุงไว้ก็มีหอมแดง ผักชีต้นหอมแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ พริกป่นข้าวคั่ว แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวน้ำปลานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เนื้อของเราที่เรา รวนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้นะคะเนื้อเสือร้องไห้
สวัสดีค่ะช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ
วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาทำถ้าย่างก็จะเอามาทำน้ำตกอร่อยมากเลยนะคะ
ลาบเนื้อนะคะ แต่ลาบสุกนะคะ
ถ้าย่างทำน้ำตกอร่อยมากเลยนะคะ
อันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้
จะมีติดมันด้วยนะคะ ติดมันด้วยแล้วเราก็เอาไปรวนให้สุกนะคะไปรวนให้สุก
นี่นะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ
เราไปรวนสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ เตรียมเครื่องปรุงของเรา เครื่องปรุงของเราก็จะมี นี่นะคะส่วนเครื่องปรุงของเรา
นี่คนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่เราปรุงไว้ก็มีหอมแด
ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะเผ็ดเปรี้ยวเค็มนะคะ
ง ผักชีต้นหอมแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะแล้วก็
ใส่ลงไปใครชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ
พริกป่นข้าวคั่ว
เดี๋ยวเราก็จะมาเติมข้าวคั่ว
แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวน้ำปลานะคะ
ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้ว น่าทานไหมคะ เริ่มน่าทานขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ
ใครยังไม่ได้ทานข้าวมาทานข้าวกับสาวเมืองสิงห์นะคะ
นี่นะคะเนื้อของเราที่เรา
เดี๋ยวสาวเมืองสิงห์จะตักไปเสิร์ฟนะคะ
รวนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เสิร์ฟถึงบ้านเลยนะคะ
อันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้นะคะ เนื้อเสือร้องไห้
เมนูนี้ก็ข้าวเหนียวร้อนๆหรือข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะคะทำน้ำตกอร่อยมากเลยนะคะ
ถ้าย่างก็จะเอามา
ถ้าย่างทำน้ำตกอร่อยมากเลย
นี่นะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ นี่คนเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ เผ็ดเปรี้ยวเค็มนะคะ ใส่ลงไป ใครชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้ว น่าทานไหมคะ เริ่มน่าทานขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ ใครยังไม่ได้ทานข้าว มาทานข้าวกับสาวเมืองสิงห์นะคะ เดี๋ยวสาวเมืองสิงห์จะตักไปเสิร์ฟนะคะ ตักไปเสิร์ฟให้ถึงบ้านเลยนะคะ เมนูนี้ก็ข้าวเหนียวร้อนๆหรือข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะคะ